สวัสดีครับท่านผู้ชม มาถึงคู่ที่ สิบสามครับ อ่าสิบสองครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมบ้านเก่าครับอยู่ในชุดเสื้อสีขาวกับทีม วังตะแบกเอเสื้อสีแดงครับผู้ตัดสินที่หนึ่งสุรเชษฐ์ทองคำ ผู้ตัดสินที่สองไพฑูรย์ไพโรจน์นะครับ ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันครับ คุณบาสครับสุปกรณ์ก้อนแว่น ร่วมกับเพื่อนพ้องน้องพี่ จากทีมงานของเทศบาลบ้านพรานครับที่มาช่วยกันทำสนาม ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกรายทุกร้านค้านะครับ ที่ มี น้ำใจ ช่วยทำให้งานนี้เกิดขึ้นมาได้
ดงลื่นใช่ไหม เอ้ยดงลื่นดงลื่น
ดงลื่นไม่มีครับ
ลูกนั่นแหละชอบ ดงลื่นปากว่าเจอกันดี
อันนี้จัดเป็นบอลหมู่บ้านเลย จัด
สี่แน่
จัดจัดบอลหมู่บ้านดีกว่าเงี้ย
แล้วแล้วผมจะจัด
หมู่ใครหมู่มันเลยเงี้ย
บ้านมีดงลื่นปากว่าเขาสว่างเขานิยม
เบียร์เอาไปชกที่บ้านไม่เอามาไว้
ดีนะ
จัดบอลหมู่บ้านเลยหมู่ใครหมู่มันเงี้ยนะ
โอเคครับ แล้วผมจะจัดบอลหมู่บ้านน่าจะจัดช่วงช่วงสงกรานต์
เอาลูกนี้
นานไปสงกรานต์กันนะ แม่จะลอกกลางแดดเลย
ได้ประสบการณ์
เอาลูกนี้
เดี๋ยวผมจับปักแล้วผมจับแล้วผมจะส่งหนังสือเข้าผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
จัดไรสงกรานต์แดดลุงนี่โอ้โห
น่าจะเป็นช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยช่วงนี้ ปีใหม่เลย
ปีใหม่ก็พอสงกรานต์รอแดด
โอ้โห
ปีใหม่อากาศดีเนาะ
บ้านเก่า
แต่แต่บอลบอลหมู่บ้านนี่ห้าพัน
เอาหมู่ใครหมู่มันพี่
ค่าประกันทีมนี้ให้คืนแล้ว
บ้านเก่า หวังตะแบกเอ อ้าวบ้านเก่าผู้สินสุรเชษฐ์ทองคำเป่า พร้อมกับครูทิมไพโรจน์
มันเจอมัน
ลูกฟรีคิก
เขานิยม
เข้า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  ห้าแต้ม มีสามแต้ม
แต่ลูกจะเสียห้าแต้ม
ฟรีคิกของวังตะแบกเอธวัชชัยโยชนะ จะเป็นคนเปิดนี้ขึ้นไป
อยู่อยู่อยู่บ้านหลังกลางนะ
ธวัชชัย ไหลมาให้ยุทธนาบุญมาเรืองยิง อ้าวจังหวะบอลเป็นของบ้านเก่าแต่บอลมาสวยครับตรงนี้จ่ายโอ้โหแม่นมาก ทันไหมโอ้โหกองหลังบังไม่ได้ครับตรงนี้ วังตะแบก
วิ่งดีวะ
โอ้โห เกือบไปเหมือนกันตรงนี้ชยพลเพ็งเจริญ
เจ็บไปแล้ว
บ้านเก่าได้ทุ่มครับ ผู้สินให้ทั้งฝั่งทีม บ้านเก่า
ใจดงลื่นจริงอ่ะเดียวมัน
ทุ่มไปครับ
ว่าเชียร์กันมันเดี๋ยวจะจัดเดี๋ยวจะบอดบอด
ถ้าต้องบอกว่าจะดงลื่นนี่โอ้โหเชียร์กันมัน
โอ้ยแล้วยังไงมันจะสู้ ไอ้นั่นได้เลย เด็กบาทได้เลย
มันไปหมูไอ้หมูมันนะ
เออหมูไก่หมูมัน
ซื้อมา
มันไม่เอาเด็กทำหมูอื่นดิใช่ไหม
อะไร พ่อบ้านเหรอ
มันมันนี่จริงนะ
นะ
ชอบหมูเนี่ย
พ่ออยู่ไหน
เออ
อ๋อ นักกีฬาร้อนๆไอติมมีขายอยู่หลังกองบริการนะครับไอติมไอติม <laughs> ขอบคุณไอติมเออ
เออหมูหมูเป็นไม่สองคนนะ
อากาศเล่นแล้วคอแห้ง เวลารับประทานไอติมมันชื่นใจ
ต้องต้อง
เอาเลยนะมินเอาเลย
นี่กดนำใครนะมิน เอาใหม่ไหม
ยุทธนาบุญมาเรือง
เมื่อกี้เสมอแล้วยิงกดแพ้หัวเลย
ชยพลเพ็งเจริญเปิดโอ้โหลูกนี้
แพ้ทำไมยิงคนไป
ธวัชชัยโยชนะ ธวัชชัย หมาที่ โอ้โหลูกนี้เกี่ยวไปไม่ได้กัน วังตะแบกอัศนีอัมโพ เอาลูกนี้
ลองมันชนได้ใครหมดตอนนั้นไม่เห็นแล้วใครหมด
แกไก่ไม่กินกินข้าวบัง
อ้าว
เดี๋ยวได้หน่อไม้นะ
กองเชียร์ดงเรื่องกลับแล้วคันนี้ ใครจะเชียร์กันเนี่ย
แล้วปากว่าแล้วปากว่า
ปากว่า
เหลือปากมาว่า เปิดออกมาชยพลเพ็งเจริญ ยุทธนาบุญมาเรือง ซ้ายไป อัศนีลำโพ โอ้โหเลย เอาลูกนี้ไปได้หรือไม่บอลแบกอัศนีอัมโพ ปาลมาไอ้ทรงผมหายไปไหนทรงผม กับโตโยต้าไปแล้วนะ บอลทุ่มของทางฝั่งทีม บ้านเก่าครับ เปิดได้หรือไม่ ยิงไกลบอลแบกโอ้โหผู้รักษาประตูปัดได้เหมือนกันลูกนี้ของทางฝั่งทีมบ้านเก่าครับ ผู้รักษาประตู ยุทธพิชัยหมีดำ
วางบนตองเจ้า โดนปืนยิงเจ้า
โอ้ชัยพรปัดชัยพรได้บอลอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ไหวผมไปยืมมันแล้ว
แหวกชัยพลตัดบอลได้ครับยิงซ้าย ปับโอ้โหเกี่ยวไม่ได้ครับบ้านเก่า
ไหนไหน
ล็อกซ้ายมา บอลตะแบกคุณอาวุธเนียมนิ่ม
ผมขี่รถตลาดเห็นโอ้โห
บ้านเก่าจับบอลหลุดออกข้างไปครับตรงนี้
เยอะเยอะเหี้ย
ผู้เล่นหมายเลขสิบสาม
ในเมืองยัง
พงษ์พัฒน์รักพ่วง
ที่เมื่อก่อนนี้เป็นตู้เลยงานนั้นน่ะตู้
ห้าสิบเอ็ดไม่ได้ใส่เบอร์มาให้
โดนตีน
บ้านเก่าเปิด
พุ่งหน้าห้องผมว่าหน้าห้องเลยเลือดอะ
ยกมา
โอ้โหพุ่งปิ๊บ
บ้านเก่าให้ไว้โอ้
ก็เห็น
สิบห้าเปิดได้ไหม
หน้า
วิมุตเหมแดงครับ
ไล่ขับ
อย่างศูนย์ต่อศูนย์นี่ครับ
ปืนใครก็ทำ
บังตะแบกเอสีแดง
ใครเป็นใครอะ
ขาวบ้านเก่าครับ
รู้ใครเป็นใคร
จบคู่นี้ก็จะเป็น น้องไอซีนพบ จานเอ็กพาเพลิน น้องไอซีนยังไม่ส่งไปรายชื่อนะครับน้องไอซีน บ้านเก่าจะได้ช่วงคือ พงษ์พัฒน์รักพ่วง หรือว่าฟรีคิก ผู้สาประตู ยุทธพิชัยหมีดำ ยุทธพิชัยเปิดไกลไปธียพลมองโต้กลับมา เอาลูกนี้คุณวุฒิเนียมนิ่มเบียดชิงจังหวะกันอยู่คุณวุฒิ
บอกเมื่อกี้บอก
ยกมายุทธนาบุญมาเกี่ยวยกมา
ก็เลยหนึ่งทีบอกแล้ว
เอาลูกนี้ไปโอ้ทันไหม ผู้สาประตูโดนชาร์จครับ โดนผู้เล่นหมายเจ็ดยุทธนา หมายเจ็ดนี่อภิรักษ์ไพโรจน์ครับ ไปเข้าฟาวล์
เงียบมานานด้วย
ผู้รักษาประตูยุทธพิชัยหมีดำ
พรุ่งนี้บูจะจะดังหน่อยมั้ง วันนี้เงียบเดี๋ยวพรุ่งนี้คน
อ๋อบูธมีพรุ่งนี้มันเก็บแล้ว
เดี๋ยว ไม่มา
ยุทธพิชัยเปิดออกมา
มาวันเดียว
บ้านเก่า มาที่ เทพมงคลทั้งทองโอ้โห ไปได้ไหมโอ้โอ้ โดน
พอจังหวะแรก
เอาจังหวะแรก จังหวะแรกผู้สินให้ ทางฝั่งทีม
ตายเพื่อนตีไก่ชนะกันแล้ว
บ้านเก่า
ที่ไหน
ได้ฟรีคิกครับ
ทีมไหมทีมอะไร
หมายเลข
ไล่ต่อกันอีกแล้ว
ยี่สิบเอ็ด เกียรติศักดิ์ตาทิพย์ จะเป็นคนเปิดลูกนี้ขึ้นไป เกียรติศักดิ์ หยอดปั๊บแหม่ผู้สาวตัวคว้าได้ครับ อภิชาติ
ใหญ่แม่งไกลมั้งซะ
ต้องแรงหัว
อภิชาติขอนทอง
ต่างคนต่างแพ้มาพวกนี้
ยุทธนาบุญมาเรืองเข้าไปชยพลเพ็งเจริญจิ้มมา อ๋อไปได้ไหมคุณอาวุธเนียมนิ่มจ่ายไป ธนาธรโยชนะสายไป คุณอาวุธเนียมนิ่มพลิกได้ไหมบอดยิงมาติดกองหลัง บล็อกมาได้ครับเกียรติศักดิ์ตาทิพย์เปิดโต้กลับไปทางขวา ให้หมายเลขห้าสิบเอ็ดหรือสิบห้า สิบห้าของวิมุตติเหมแดงโอ้โหนี่ไม่ตรงกรอบโอ้โหเกือบเหมือนกันเลยเลย อภิชาติขอนทองเปิดยาวไป อืมลูกนี้ ถึงก่อนไหมอัธนีอัมโพ อัธนีอัมโพ บอกขึ้นไปเพื่อนฝูง
น้ำแพ็คนะ
ธนาธรโยชนะเกี่ยวพลิกมาลูกนี้ไม่ได้ครับ
มีวันนี้วันเดียวนะพรุ่งนี้ไม่มีแจกกันนะ
หมดหมดเลยไง
ชยพลลงยิงไกลบ้างแม่ลูกนี้
นายกไปแล้วแพ็คเนี่ย
คุณอาวุธแต่งออกซ้ายธนาธรยิงไปไม่ตรงกรอบเหมือนกันลูกนี้
พวกนี้เจอน้ำถังนะ
อืม
พวกนี้เตรียมกระติกไว้ด้วยกัน
ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ
เพราะอันนี้จะเหลือไว้ให้กรรมการแล้ว
ผู้สาประตูเปิดจามายุทธพิชัยหมีดำ
บอลสีลูกครบไปเนี่ย
บอลยัง
อ่ามาพี่
ทำอะไรกันไม่ได้ครับ
ครบไหมน่ะ
สี
เอาทำไมเอาออกมาสี่ไง
ห้า
เริ่มกันต่อครับ เทพมงคลทางทองทุ่มไป เกี่ยวหนีมาดีไหมลูกนี้ นพรัตน์ศรีภูธรนพรัตน์ หยอดยุทธนามาธนาธร ไม่ผ่าน เทพมงคลทางทองออกขวาไป
รับหน้าแทนกูได้ดีมาก
ขวาทางขวาไปอีกทีครับแม่ลูกนี้วิมุตเหมแดง
สั่งมาไงแบบดูให้กู
โอ้โหเปิดลูกนี้ออกไหม และผู้ตัดสินสุรเชษฐ์ทองคำปานุวีโมบราการแข่งขันครึ่งเวลาแรกของคู่นี้ผลปรากฏว่า เเสมอกันอยู่ที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสีแดงวังตะแบกเอสีขาวบ้านเก่าพักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ถอดแมสมาโอ้โห
คู่ต่อไปเตรียมตัว จานเอ็กพาเพลินพบน้องไอซีน น้องไอซีนส่งมารายชื่อด้วยน้องไอซีน